สวัสดีครับ ผมนายธนากร พงษ์ละออนะครับ รหัสนิสิต 5510198 สาขาการจัดการโลจิสติกส์และการค้าชายแดน มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมหนังสั้นๆที่ผมได้ทำขึ้นมาเองนะครับ เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นตอนการประกันภัยทางทะเลครับ เชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วครับ
Hey, SJ, like this.
ใครอ่ะ
ผมเองพี่
มีอะไร
พรุ่งนี้ผมมีสอบอะพี่ พี่ช่วยติวให้ผมหน่อยได้ปะ
เออ เข้ามาเลย นั่งนี่ ไหนว่ามันดิ
เนี่ยพี่ผมอ่านคนเดียวอะโคตรงงอะเนื้อหาอาจารย์แม่งโคตรเยอะพี่โคตรหลายสไลด์อะสไลด์ก็วนไปวนมาผมไม่ค่อยเข้าใจอะพี่
พี่ก็เคยเจอ
จริงๆพี่
พี่ก็เคยเจอไม่เป็นไร อ่าพี่จะสอนเท่าที่รู้แล้วกัน พี่รู้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแล้วกันนะ
ได้พี่
พรุ่งนี้สอบเนี่ย
สอบพี่
วิชาเนี้ยนะ
พี่ใช่คืออาจารย์เขาให้ผมมาอ่านว่าการประกันภัยมันคืออะไรโดยเฉพาะการประกันภัยทางทะเลอะพี่
อืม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 
และการประกันภัยมันคืออะไรอะพี่
การประกันภัยเหรอ ก็คือการประกันความเสี่ยงอ่ะ ก็แค่นี้เอง
ใช่ไหมพี่และการประกันภัยสินค้าทางทะเลล่ะพี่
เออ ถ้าการประกันภัยสินค้าทางทะเลเนี่ยมันจะเป็นการประกันภัยความเสียหายแก่เรือทรัพย์สินหรือว่าสินค้าที่อยู่ระหว่างการขนส่งของเราใช่ไหม เหมือนกับจะเป็นการขนส่งจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
ก็คือเขาจะทำการประกันไว้เขาจะทำการประกันไว้อืม
อ๋อก็คือสมมติว่าถ้าผมจะส่งสินค้าไปยังประเทศผู้ซื้อของผมเนี่ยก็คือผมทำประกันภัยไว้ในส่วนนั้นใช่ไหมพี่
นั่นแหละ อืม ใช่ใช่เพื่อเป็นการนี่แหละประกันความเสียหายแก่เรือแก่สินค้าของเราเนี่ยถ้าไม่มีการทำประกันภัยนี่ก็ ยุ่งเลยนะสมมุติว่าถ้าแบบเรือของเราแบบ เกิดล่มหรือว่าอับปางลงเนี้ยสินค้าของเราเสียหายหมดเลยนะ
เออเนี่ยพี่แล้วไอ้ตรงเนี้ย ICCA ICCB และ ICCC อ่ะพี่มันต่างกันตรงไหนอะผมแม่งโคตรงงอ่ะตอนไปเรียนผมก็หลับผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจอ่ะพี่
เออดี ICCA นะมันจำไว้หลักของมันคือ ICCA คือคุ้มครองทั้งหมด
คือคุ้มครองยังไงพี่ทั้งหมดคือหมายถึงภัยทุก
เข้าใจไหม คือ ใช่คุ้มครองภัยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เรือจมอัคคีภัยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
คือคุ้มครองหมด โอเคครับพี่
คุ้มครองคือเป็นความเป็นการคุ้มครองที่กว้างที่สุดอ่ะ
อ๋อครับพี่
เออ นั่นแหละส่วน ICCB นะมันจะให้ความคุ้มครองบางส่วนหรือว่าที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ ร้อยละ3%เท่านั้น
ก็คือที่ระบุไว้ใช่ไหมพี่
อืม ส่วน ICCC เนี่ยเขาจะ ระบุเฉพาะเจาะจงไว้ว่าเขาจะประ คือเขาจะประกันภัยตรงไหนบ้าง อย่างเช่น ถ้าเขาจะประกันภัยตรงไฟไหม้เนี่ยเขาก็จะระบุไว้ในกรมธรรม์เลยว่าเนี่ยฉันจะเอาประกันภัยตรงเนี้ย
อ๋อคือถ้าเกิดผมจะทำอาการทางไหนผมก็ระบุไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ระบุไปเลยสำหรับ ICCC ตัวเนี้ย
อ๋อ
จำได้ไหม
โอ้ยพี่
พอจำได้ไหม
ได้ครับได้ครับพี่ได้ผมขอบคุณมากเลยพี่ ผมโคตรงงอ่ะ
จะกลับแล้วใช่ปะ
ยังพี่ไอผม
กลับเถอะ
ผมหมายถึงตรงเนี้ยผมแม่งโคตรงงแล้วตอนเนี้ยผมเข้าใจแล้ว โอ้
อืม นะ
เออพี่แต่ไอ ICCB ICCC ICCA เนี่ย
พูดยากไหม
มัน ยากพี่ขัดจำผมยังจำไม่ได้เลย
เอาเป็นว่า A B C แล้วกัน
อะโอเคพี่
พูดง่ายดี
I A B C เนี่ย นอกจากมันจะมีข้อกำหนดว่ามันจะคุ้มครองแล้วมันยังมีข้อยกเว้นนะพี่ที่มันไม่ให้ความคุ้มครองโหโคตรเยอะอะผมจำไม่ได้อะพี่
อืม ข้อกำหนดข้อกำหนด ข้อกำหนดอ่ะ
ใช่
มีด้วยกัน10 ข้อ
ที่เขาจะไม่ให้ความคุ้มครองใช่ไหมพี่
ใช่
เนี่ยแหละพี่ ช่วยช่วยบอกผมเลยว่าผมจะจำยังไงถึงผมจะจำได้
เอาโดยคร่าวๆแล้วกันนะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือการทำโดยไม่ชอบของผู้เอาประกันภัย
ครับพี่
อืมข้อที่สองก็คือการรั่วไหลตามปกติ
ครับ
นะ
ทันครับพี่จดทันครับพูดต่อเลยครับ
ถ้างงข้อไหนถามได้นะ
ครับพี่
ข้อที่สามการสูญเสีย โดยการหีบห่อการบรรจุอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะพี่
ก็คือถ้าเราแบบ อืมการบรรจุหีบห่อของเราไม่แน่นหนาพออะทำให้สินค้าเสียหายเงี้ยเขาก็ไม่ให้การประกันภัย
อ๋อคือมันเป็นความสะเพร่าของเราใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ส่วนข้อที่สี่ ข้อเสียในตนเอง ตามธรรมชาติ
ครับ
ก็อย่างเช่นพวกผักผลไม้อย่างเงี้ย ที่เขาขนส่งไปใช่ไหมแล้ว
ครับ
มันเกิดเน่าเสียกลางทางอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้ความคุ้มครองเพราะว่ามันเกิดจากตามธรรมชาติของมันอะที่ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะต้องเน่าเสียไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคนะครับ
ส่วนข้อที่ห้านะครับการล่าช้า
ครับพี่
อืมส่วนข้อที่หกนะครับการล้มละลาย
ครับ
ไอการล้มละลายนี่ก็คือแบบเหมือนกับเจ้าของทรัพย์นั้นน่ะล้มละลาย
ครับ
เข้าใจไหมเจ้าของสินค้านั้นน่ะเกิดการล้มละลายอ่ะเขาก็ไม่ให้ความคุ้มครองนะที่จะต้องมาจ่ายเขาค่าแบบค่าเช่าเรือค่าขนส่งให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อโอเคครับเหมือนเกมเศรษฐีป่ะพี่ล้มละลายอย่าเมืองฉันไป
อืม อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช่ครับ
อ่ะต่อเลยพี่
เออว่าแล้วก็อยากเล่นนะ
อย่าเพิ่งพี่ติ้วให้ผมก่อนเมื่อกี้ ผมเครียดจริงเนี่ยพี่
ข้อไหนแล้วเนี่ย
ข้อเจ็ดครับพี่
ข้อ7เหรอครับการใช้อาวุธสงคราม ข้อนี้ก็ไม่ให้ความคุ้มครอง
ครับผม
ส่วนข้อ8การไม่พร้อมออกทะเล การไม่พร้อมออกทะเลข้อนี้ก็คือ
หมายถึงว่าผมไม่พร้อมจะออกทะเลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอง หมายถึงเรือเรือของเราอ่ะไม่พร้อมที่จะออกทะเลคือมันเกิดการชำรุดหรือว่าเสียหายอะไรของเรืออย่างเงี้ยเช่นมีรอยรั่วอะไรเงี้ย
อ๋อ
อาจจะทำให้แบบการขนส่งสินค้าล่าช้าหรือว่าเกิดการ
ครับ
จมของเรือก็ได้
อ๋อครับ
ส่วนข้อที่9นะครับ ข้อยกเว้นจากภัยสงคราม
ถ้ารู้จากภัยสงครามครับผม
เออ ครับ
อ้าวแล้วมันไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้เหรอพี่การใช้อาวุธสงคราม
ไม่ครับอันนี้จะเป็น อะไรนะ อันนี้จะเป็นภัยในรูปแบบของแบบเหมือนโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มาจากอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นโจรสลัดนี่เขาก็ไม่ให้ความคุ้มครองเหรอพี่
ใช่ครับ <laughs> ส่วนข้อที่10นะครับการนัดหยุดงาน
ครับ
เข้าใจไหมการนัดหยุดงาน
ก็นัดกันหยุดงานไงพี่ไม่ทำงานวันนี้ผมไม่ทำงานผมนัดหยุดงาน
ใช่ แล้วเรื่องอะไรที่ฉันจะต้องไปทำประกันภัยให้แก
อ๋อเข้าใจแล้วพี่โหพี่อันนี้เพิ่งของ ICCA ใช่ป่ะแล้วของ B กับ C อีกผมต้องจำอีก10ข้อ11ข้อเหรอเนี่ยพี่ผมจะจำยังไงเนี่ยพี่
ไม่ใช่ครับ ก็คือไอ้10ข้อเนี้ยใช่ไหม
ครับ
มันจะมีอยู่ใน ICC ABC เลย
ครับพี่
แต่ว่า ไอ A นี่จะต่างกับเขา ก็คือโอ้ยไม่ใช่ไอ B กับ C เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกข้อนึง
ครับ
ก็คือข้อที่บอกว่าการทำความเสียหายโดยเจตนาหรือว่าการทำลายโดยเจตนาอันนี้จะมีอยู่เฉพาะใน B กับ C จะไม่มีอยู่ใน A
อ๋อคือ A B C เนี่ยมันมีข้อยกเว้นเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเพิ่มเข้ามาที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่มีเพิ่มเข้ามาที่ข้อหนึ่งเป็นของ
อ๋อ
ICC
โห
B กับ A
ถ้าผม
เอ้ยกับ C
ถ้าผมไม่มาหาพี่นี่ผมต้องนั่งจำโห30 กว่าข้อเนี่ย
อีละอีละ อีละมุกเดียวตลอด
ขอบคุณนะพี่
อ่ะว่ามาเรื่อง
พี่
โอ้โห
พึ่งได้จริงๆเลย
นี่
เออพี่ สุดท้ายละถามพี่ครั้งสุดท้ายละไอ อะไรนะ
อะไรล่ะ
ไอการคิดเบี้ยประกันภัยอ่ะพี่เขาจะคิดยังไงอ่ะ
อ๋อ ว่าเขาคิดยังไงอะนะ
ใช่พี่ว่าจะดูว่าอันไหนคิดแพงอันไหนคิดถูกดูยังไงพี่
อืมก็ดูจากมันจะมีอยู่ด้วยกัน8ข้อที่เขาจะดูด้วยกัน
แปดข้อครับ
ก็คือหนึ่งเขาจะดูจากตัวสินค้าว่าสินค้าของเราอ่ะมีการเสียหายง่ายไหม มีการแตกหักง่ายไหม
ครับ
ถ้าในส่วนเนี้ยถ้า สามารถเสียหายได้ง่ายเนี่ยเขาก็เบี้ยประกันเนี่ยเขาจะคิดในอัตราที่สูงขึ้นแต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไม่เสียหายยากเนี้ยเขาก็จะคิดอัตราที่ต่างกันลงมานิดนึงต่ำลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับผม เข้าใจ
ต่อไปอันที่สองก็คือการบรรจุหีบห่อ ก็คือเขาจะดูจาก ภาชนะที่ใช้บรรจุหีบห่อว่ามีความแข็งแรงอดทนไหมเช่น เขามีการ บรรทุกใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไหมเพื่อเป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อครับ ครับผม
ให้มันดูแข็งแรงหน่อยต่อไปเขาก็จะคิดจากช่วงการเดินทาง ดูว่าการขนส่งสินค้าเนี่ยมีหลายช่องทางการขนส่งไหมก็คือเช่นจากเรือใช่ไหม
ครับ
จากเรือเขาเอาขึ้นเรือไปปั๊บแล้วก็เอาไปขึ้นรถอีกไหม
ครับ
เหมือนกับต่อกันเป็นทอดๆอ่ะซึ่งถ้ามันต่อกันหลายทอดเนี้ย มันอาจจะทำให้สินค้าของเราอ่ะเสียหายก็ได้ ในตรงเนี้ยเขาก็เลยคิด อัตราค่าเบี้ยเนี่ย ในอัตราที่แพงขึ้นสูงขึ้น
อ๋อ คือดูว่ามันขนส่งหลายทอดไหม
อืม
คือถ้าขนส่งหลายทอดมันก็ต้องยกหลายรอบใช่ไหมพี่มันก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่ครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับเขาจะดูจากเมืองท่าต้นทางกับท่าปลายทาง ดูว่า ไอ้ท่าต้นทางกับท่าปลายทางเนี่ยมีที่เก็บสินค้าให้เขาไหม
ครับ
ต่อไปข้อที่ห้านะครับเขาจะดู ในเรื่องของอายุและขนาดของเรือ
ยังไงอะพี่
เช่น ก็คือถ้าอายุมากใช่ไหมมันอาจจะแบบเกิดการเสื่อมโทรมอะชำรุดแบบผุพังอะไรเงี้ยอาจจะทำให้
อ๋อครับ
ไปไม่ถึงก็ได้
โอ้
เวลาในการขนส่งเนี่ย
เป็นผมนะพี่ถ้าเรือชำรุดผมก็ไม่ใช้แหละ
เออพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะไม่ใช่แต่ว่ามันก็เนี่ยเขาก็จะคิดเบี้ยที่สูงขึ้น
ครับ
ต่อไปข้อที่หก ประวัติในการเรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทน
ครับ
ข้อที่เจ็ดนะครับ ความคุ้มครองที่ต้องการ
ยังไงอะพี่
เช่น ก็คือถ้าน้องต้องการแบบเขามีให้สอง แต่น้องต้องการสามเขาก็จะคิดค่าสินไหมทดแทนน้องเพิ่มขึ้นเป็นข้อที่สาม
อ๋อ ครับ คือหมายถึงว่าถ้าเราต้องการที่จะทำการประกันภัยเยอะๆ
ใช่ครับ
เขาก็คิดเยอะ
อัตราค่าเบี้ยก็จะสูงขึ้น
อ๋อครับ
ตามประกันภัยที่เราจะเอา
ครับผม
ต่อไปข้อที่8นะครับเป็นข้อสุดท้ายแล้วก็คือ ยอดนำเข้าส่งออก อันนี้เขาจะนำมาพิจารณาเป็นพิเศษเช่นถ้า เองแบบนำทำการนำเข้าส่งออกบ่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะคิดอัตราค่าเบี้ยในอัตราที่อาจจะถูกลงก็ได้
อ๋อครับผม
เพราะว่าเขาดูแล้วเขาแบบเหมือนกับได้กำไรจากเองแล้วมั้ง
ครับ
ต่อไปรู้เรื่องเอกสารไหม
เอกสารเหรอครับ ผมไม่ค่อยรู้อะพี่ผมรู้จักใบอินวอยอย่างเดียวพูดตรงๆเลยเนี่ย
เอกสารในการ เอกสารในการส่งออกอ่ะ
คืออะไร
ถ้าเป็นเอกสารในการส่งออกนะอันนี้ต้องจำนะ
ครับ
ก็คือมันจะมีใบกำกับสินค้าหรือว่า invoice ที่เองพูดอ่ะ
ครับผม
อันนี้ใช้สำหรับผู้นำเข้า
ครับ
เงื่อนไข เป็นเงื่อนไขการซื้อขายแบบ FOB CFF หรือว่าถ้าสำหรับผู้ส่งออกก็เป็น Export เงื่อนไขนี้ก็จะเป็น ของ CIF
ครับ
ต่อไปใบตราส่งสินค้า
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่า BL
ไอ้พวก FOB เนี่ยเป็น Incoterm ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
FOB ย่อมาจาก
Freight on board ใช่ ไหมพี่
Free on board ครับ
อะไรนะพี่
Free on board
อ้าวเหรอไม่ใช่ freight เหรอพี่
ไม่ใช่
Free on board นี่แหละพี่ชอบหลับในห้องเรียนก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
สมหน้าขอให้สอบ ไม่ได้ สอบไม่ได้อย่าโทษพี่นะ
อ่ะ อันนี้ผมได้ CIF
ย่อมาจาก
Cost and Freight
ใช่
เห็นไหมผมจำได้แล้วพี่
C ย่อมาจาก
Cost ไงพี่
ค่าใช้จ่าย F
Freight ไงพี่ค่าใช้จ่ายในการขนส่งค่าระวางไงเออนั่นแหละพี่
freight คือค่าระวาง เออ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบตราส่งสินค้าหรือ BL ใช้สำหรับทางเรืออันเนี้ย
ครับ BL ย่อมาจากอะไรพี่
Bill of Lading
อ๋อ Bill of Lading
เออถ้าใช้สำหรับทางอากาศก็จะเป็น Airway Bill
LAB มีตัวย่อไหมพี่
ไม่มีอะครับ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นรายการบรรจุหีบห่อ Packing List
Packing list น่ะเป๊ะเป๊ะ
เขาคงมีให้กันในข้อสอบ
ครับ
ใบบรรจุหีบห่อแปลว่าอะไร
ไม่ฮะ พี่ packing list ไงพี่โอ้โห
ก็เขาคงมีเลย
เออใช่พี่อาจารย์ก็บอกว่าจะออกคำศัพท์ด้วยครับผมก็ต้องจำคำศัพท์อีกแล้วเนี่ยเกี่ยวกับการประกันภัย
อาจารย์
แต่ก็เจ๊ง
พูดดังเดี๋ยวแกได้ยิน ต่อไปจดหมายรับรองเครดิต ที่ธนาคารออกให้ อันนี้ก็จะเป็นพวก LC อ่ะ
อ๋อ by LC
ที่จะต้องมีการเปิดเอกสารก่อนใช่ไหม
ครับพี่
ต่อไปนะครับ มันก็จบแล้ว แล้วก็จะเป็นเอาดูเรื่องนี้ไหมล่ะ รายละเอียดสำหรับการทำประกันภัย เข้าใจไหม
ก็ได้นะพี่ขอย่อๆนะครับ ข้อมูลเยอะผมก็ error นะครับพี่
ไอ้คือ ข้อมูลและรายละเอียดในการประกันภัยนี่ก็จะมีชื่อผู้เอาประกันภัยก็ถ้าเองจะทำก็ชื่อเอง
ครับ
แล้วก็ชื่อประเภทของสินค้าที่เอาประกันภัย เช่น ฉันต้องการที่จะ ส่งสินค้าประเภทพวกพัดลมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ จำนวนเงินที่จะเอาประกันภัย
ครับผม
อันนี้สำคัญ ต่อไปก็จะเป็นเส้นทางการขนส่ง อันนี้ต้องระบุนะ ย้ำเลยว่าต้องระบุเมืองท่าปลายทาง ที่จะต้องส่งไป
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นเงื่อนไขความคุ้มครองที่ต้องการ
ครับผม หมดแล้วเหรอพี่
อ่าหมดแล้ว
โอ้โห
แล้วก็จะดูเรื่องอะไรอีกล่ะ
ถ้าผมทำได้คะแนนเต็มนะพี่ผมพาพี่ไปเลี้ยงไอเต็มเลย
เออไอติมอยู่ไหน
สระแก้วไงพี่โอ้โห
เฮ้ย
ไปเนี่ย
สระแก้วเลยเหรอ
อาหารแถวนี้ก็ได้พี่อ่ะพี่อยากกินอะไรว่ามาเลย
เจ๊งแพงดี
โอ้พี่ผมเลี้ยงแค่100นะพี่
<laughs> ที่เหลือใครออกอ่ะ
พี่มาจากจังหวัดไหนเนี่ย
โอ้ ไม่บอกแล้วกัน
โอ้ผมว่าพี่ต้องมาจาก
เฮ้ยตั้งใจเรียนหยุดพูด
ที่
พูดทำไม
ติดติดกับจีนแน่ๆเลยพี่
เออพี่อยู่ที่ลาดสูง
พี่ถึงเข้าร้านอาหารเวียดนามเฮ้ยพี่แต่ร้านเยตามอร่อยนะพี่
อ่ะจะถามเรื่องอะไรอีก
ผมเดี๋ยวผมขอทบทวนอันเก่าๆก่อนนะพี่แล้วเดี๋ยวผมสงสัยตรงไหนผมจะถามอีกแล้วกันครับ
นอกเรื่อง อ่ะสอบพรุ่งนี้แล้วไม่ใช่เหรอจะไปทบทวนตอนไหนเนี่ย
ใช่พี่ก็ตอนนี้แหละพี่
ไม่ว่า อะไร
โอเคครับพี่เดี๋ยววันนี้ผมกลับก่อนนะพี่
อ่ะ
ถ้าไม่ได้พี่วันนี้เนี่ยโห ผมคงต้องไปอ่านอีกยาวอ่ะ
ขอให้สอบได้นะครับไอ้น้องมาติววันสุดท้าย
ผมมั่นใจมากพี่วิชาเนี่ย ผมจะเอา A พี่
เอาเอเหรอยากหน่อยนะอาจารย์
ใช่พี่
จุดจุดจุด
เมื่อวานเนี่ยผมสอบอินเตอร์โหเจ็บใจมากพี่
ทำไมอ่ะ
ผมอะมั่นใจมากได้6 คะแนนโอ้โห
แล้ว ทำไมอ่ะ
ตอบไม่ตรงคำถามครับพี่
ก็เนี่ยแหละ
ผมถึงมาติวกับพี่เนี่ย
แล้วพรุ่งนี้จะตอบให้ตรงคำถามไหม
ผมเข็ดแล้วพี่ผมก็ถามแค่ไหนผมก็ตอบแค่นั้นนะพี่ ผมไปแล้วโอเคพี่
โอเคอย่าลืมนะ ที่สัญญาไว้ไง
โอ้พี่นี่เห็นแก่กินจริงๆเลยผมไปแล้ว
เดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่บ๊ายบายครับ
โอเค บ๊ายบาย ใครอ่ะ
SJ like this.
กล้องยังไม่ขึ้นเลย
Hey, SJ like this.